ผมตอนนี้ครึ่งหลังครับ กำลังเริ่มนะฮะ ได้สักพักหนึ่งนะฮะตอนนี้สกอร์ สองศูนย์ ครับ หนองเลงทรายโดนสองล้มน้ำในในรุ่นอายุเกิน สิบสาม ปีนะฮะ ฟุตบอลหนองเลงทรายยุทธครับครั้งที่หนึ่งครับ
เอาเลยครับทางด้านของไตเติ้ลสองลมฟันธงได้ไม่ได้ก่อนนารินมาฉีกทุกความมันสองลมไล่บี้ก่อนนารินนารินทองป่าดูว่าจังหวะไตเติ้ลยิงครับพีโน่ติดเซฟของพีโน่นะ โอ้ต้อนรับมาดามปูครับมาแล้วฮะมาดามปู มาดามปูเขาบอกว่าใจปั้มเหลือเกินสปอนเซอร์เรื่องของเสื้อผ้าโอ้โหมาดามปู หลายคนจะได้เห็นแล้วครับว่าทีมงานของบ้านโซ เอฟ ซี พีโน่ครับหนองเลงทราย มาดูว่าใจสั่งมาลุย มามีนัชนนท์สี่สิบห้านั่นเดี๋ยวบอลคู่ต่อไปครับ สิริมาเทวี จุดนี้ รุ่นสิบสามปีเจอกับบ้านโซ อินซีแห่งขุนเขานะครับบ้านโซ เอฟ ซี เอาละครับความน่ารักความสดใส โอ้โหนาทีต่อนาทีครับ บรรยากาศของวันที่หนึ่งกันยายนครับเป็นเดือนเก้า
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานด้วยกัน
เริ่มในสิ่งที่ดี
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานด้วยนะ
เลขเก้าครับเลขมงคลครับวันนี้วันหวยออกครับ ทุกท่านสัญการตรงนี้หลายคนอาจจะโชคดีหลายคนจะฝันสร้างสรรค์สิ่งดีๆเอาเลยครับมาเลือกคำตอบสุดท้ายอยู่ที่ไหน โอ้โหวันนี้วันดีๆวันดีๆนาทีทองครับนาทีทองครับโอกาสนี้นาทีทองเสริมทัพมาครับไตตัน สองลำเนี่ยนำอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ สองประตูศูนย์จากผลงานของรณชัย สุรินทร์พรหม วันนี้ รณชัยเปิดเกม โอ้รณชัยสุรินทร์พรหม เอาแล้วครับความแม่นหนองเล็งทรายครับนุ่นครับหนองเล็งทราย แรกเป็นแรกครับฉีกทุกของมันแล้วครับ เกมนี้ดูความตื่นเต้นและความประทับใจ โอ้โหดูครับหลายคนฟ้าแจ้งฟ้าสว่างมีโอกาสเปิดปุ๊บได้ปั๊บรับทันทีหรือไม่ ต้องลุ้นต้องดูเลยครับสองลม เดี๋ยวดูว่าทางด้านของทีมงานของสองลมครับ มาชุดใจ อ่างยี่
นั่น
เอาละครับความน่ารักความสดใสเลยครับทิ้งไปทีละเล็กไม่รีบไม่เร่งครับสองลมครับสองลมไม่รีบไม่เร่ง ดูครับมาถึงคู่ที่แปด ใจสั่งมา เดี๋ยวคู่ที่เก้านะครับรับรองว่าความมันระดับแนวหน้า ความมันระดับห้าดาว ทุกท่านที่รอคอยนะครับนี่คือบรรยากาศสนามหนองเล็งทรายป่าฟ้าประธานครับยิงไกลครับ โอ้โหสองลมพอใจในผลงานตัวเองครับ สองลมพอใจในผลงานตัวเอง เงินอยู่ว่าทางด้านของหนองเล็งทรายครับพยายามปรับแผนครับปีโน่ปีโน่ ยังติดอังยี่ ดูดีๆนาทีนี้มาลุยแหลกลุยแหลกเข้าไปกันเลยครับฟ้าประธาน เอาเลยครับเกมที่ถูกต้องถูกใจอังยี่ ลัดล็อกเข้าไปทางซ้ายโฟครับพยายามจะ โอ้สถานการณ์ตัวนี้ครับ ประตูที่สามนี่ ยังอยู่ที่ตอนนี้คุมเกมครับนุ่นครับหนองเล็งทรายไม่ใช่มะม่วงก็ลงได้ครับมา เอาแล้วครับเกมนี้
ได้ละได้ครับละ
ส่งทางด้านของฮาเล่ลงมาเล่นครับสิบเอ็ดในฮาเล่
ตั้งตั้งแต่น้องหนุ่นไปซ้อมมวยมานี่มันจะเตะสูงขึ้นหน่อย
ฮาเล่ไป เดี๋ยวดูนะครับว่าทางด้านของฟุตบอลคู่ต่อไปครับทีมงานของครูวิบูลมาแล้วครับชุดใหญ่
ระดับก้านคอนะครับ จากฟุตบอลได้เป็นนักมวยนี่
เอาเลยครับผู้ฝึกสอนวิบูล
การเตะนี่สูงขึ้นเลยนะเนี่ยน้องหนุ่นเนาะ
จากอำเภอพานจังหวัดเชียงราย
เป็นแม่ยิงนะครับเนี่ยนะ
เกมนี้ศิริมาศทีวี ช็อตเด็ดมีให้เห็นหรือไม่ครับช็อตเด็ดมีเห็นหรือไม่ เกมนี้วัดใจ เสริมสร้างเสริมจริตครับโอกาสเหมือนไอติมไม่รีบกินมันจะละลาย ฟันธงตรงเป้าได้ไหมนะครับสองลมครับ สองลมมีโอกาสที่จะต่อได้ไหมนะครับสองลม จู่โจมครับ ไม่ได้ครับ
ครับลูกฟุตบอลที่
ส่งหน้าของคอปเตอร์ลงไปเล่น
เราได้รับการสนับสนุนจาก
ดู เกมนี้วัดใจ
ผอ.มานะก็เป็นโครงการส่งเสริม
วัดใจเลยครับมาดู หอมซับ
การออกกำลังกาย
มาซับนั่นเป็นผู้รักษาประตูเลยครับมาที่อังยี่อังยี่จับฉวยไปได้หนีได้หนีไปครับสองลมครับสองลมขยับมา
และกีฬาเพื่อเยาวชนนะ ของ จังหวัดพะเยาณอำเภอแม่ใจนะ
เกมนี้ชัยคิมาที่อังยี่ชัยคิเดินหน้ามาชัยคิยิงครับ
อืมเรียบร้อยครับแม่สามศูนย์ครับ
ต่อจนได้ครับ โอ้โห ชัยคิเริ่มจะยิ้มได้แล้วครับวันนี้สามประตูต่อศูนย์เลยครับ เรียบ สามศูนย์ โอ้โหหนองเล็งทราย เกมนี้ต้องดูนะครับ แจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองโชคุนยุทธขับนะครับสนามโรงเรียนเทศบาลสามตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา มีการไลฟ์สดด้วยนะครับฟุตบอลเด็ก ทั่วภาคเหนือเลยครับรวมดาวทั่วภาคเหนือมาที่นั่น
อ๋อวิวุฒิวิเศษสิงห์นะฮะ
ที่เทศบาลสามนะครับ
ผู้อำนวยการ
รายการใหญ่ๆ ใจสั่งมาลุย
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยาครับ
ก็ติดตามได้นะครับ
ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ
สำหรับลูกฟุตบอลเจ็ดลูกนะฮะ
ลุยมาใจสั่งมาลุย
เบอร์สี่
ลุยแรงเลยครับพอตเตอร์
พี่นุ่น พี่นุ่น เตะตามหน่อยลูก ผมผมผมใจนี่แต่หนาผมพูดละ
อืม
ลุยมาเลยครับจังหวะนี้ครับทางด้านของโฟกโฟกโดดนุ่นแย่งไปศิลปินเดียวนุ่นแย่งไปโอ้ตานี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 ้โอ้โหมาแล้วครับเกือบไปเกือบจะได้เหมือนกันแล้วครับโอ้โหมานุ่นนี่พยายามจะลุยเลยครับชัยคีชัยคีไปที่พัตเตอร์พัตเตอร์แล้วครับเดี๋ยวดูว่าสองลมสองลมนี่เติมมาที่พัตเตอร์ชิ่งไปที่ชัยคีครั้งนึงครับมาดูขยับเดินหน้าไหลบอดไปที่หาเล่ครับ
อื มนิดเดียว
จังหวะยังไม่ให้ครับ เอาแล้วครับนาทีนักล่าฝันเลยครับ เดี๋ยวฟุตบอลคู่ต่อไปครับบอกได้เลยว่าเป็นความสุขความสนุกที่ท่านต้องได้ดู ผ่านโซ เอฟ ซี ดูนะฮะ ใจสั่งมา ฟ้าสั่งรู้ให้เหลืองนะฮะ โอ้โหดู แม่ ขยับเดินหน้า ฟันธงตรงเป้าเลยครับ ชัยคิ สิบเก้าแล้วชัยคิของสองลมช็อกเกอร์สคูล ลุยมาเลยครับ เป็นคู่ที่แปด คู่นี้ปัญหาจู่โจมไปครับชัยคิเจอเจอกับนุ่นครับนุ่นศิลปินเดียวไปแต่ยังไม่ได้ครับยังอยู่ที่โฟกสองลมครับมาดู เอาละครับเกมแข่งขัน ที่บอกเลยว่าสามประตูต่อศูนย์นี่สองลม สินเป่าลูกหมดเวลาครับโอ้โห
หมดเวลาแข่งขันครับแม่สามศูนย์ครับน้องเลงซ้ายมันเป็นยังครับแมตช์แรกครับผม
ไม่เป็นไรครับ ให้กำลังใจกัน โอ้โหกำลังใจครับทักทายครับทางด้านของทักทาย
แพ้กับสองล้มนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่
หนองเลงทรายจะเข้าไปทักทายครับทีมงานหนองเลงทรายเข้าไปทักทายทีมงานตาตาโค้ชครับโค้ชเดกิตติในกายคำ
คู่ต่อไปครับผม สวัสดีครับ